คิดว่ากูจะได้ไหมขนาดนั้นเชียวเลยเหรอ
กู
เฮ้ยแสงสว่างขนาดนี้ไม่น่าหลุดไม่น่าหลุด ได้อะไรวะ
อะ ห้ามพูดเลยแปลกๆที่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับกินที่ในคลิปกูได้ไรสัตว์
อ่าโอเคพร้อมแล้วครับ
ตั้งแต่แมปรองแล้วอยู่ๆแม่งก็ข้ามไปเรื่องนายกกูเฉยเลยสัตว์
แล้วชี้จะอยู่อีกกี่สมัยครับ
เสียดิ
<laughs>
เฮ้
ลีมึงมึงเห็นแบบกูตะกี้ปะ skill เครื่องฉีงเป็น skill อายากะ
เออก็เห็น
คิดไปเองเว้ย ดูคิดไปเองเว้ย
ท้องฟ้าสวยนะชิ กูไม่เห็นเฮีย
เออคิด คิดเหมือนกันเลยอะ ไอ้หน้ายูไอมันหายไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs>
เฮ้ยชีกูเจอ black hole อะ
โอ้เป็นไง แล้วมันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว
ท้องฟ้าสวย
เอ๊ะมันมีปุ่มกดออกวะ
อี เอส ซี อี เอส ซี กดไม่ได้
โอ้ย
โอ้มาแล้ว
อะไร เยอะนะ ไปเลยโยยสิบล้อ จัดไปเพื่อน
คิดว่ากูจะ คิดว่ากูจะได้ไหม
มึงได้เพื่อน มึงไม่หลุดอยู่แล้วดวงมึงไม่ทุเรศขนาดนั้น
เหรอ
เออดวงมันก็เหมือนหน้าตาคนสูงไม่เชื่อกู
ขนาด ขนาดนั้นเชียวเลยเหรอ เราว่า
อะไรอะไรตัวเหี้ยอะไรวะ
โอ้ขาวโพลนเลยเฮีย
<laughs>
โอ้
เฮ้ยแสงสว่างขนาดนี้ไม่น่าหลุดไม่น่าหลุด
เอาเลเซอร์แถม
ดี
ไทนาลี
กูได้เลเซอร์แถม
พี่ลีเซอร์ด้วย เฮ้ยมึงนั่นมันไซโนตอนเด็กนะ
เรื่องของแม่งอย่างนี้ต้องมีสูตรไม่ได้ละกดโง่ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว กูแล้วกูทำอะไรดี สักรอบ
ไปไปยืน
สักรอบ
ไปมึง ได้อะไรวะ
อ่ะ เอาแล้วคันแล้วคันนี้กูได้ตัวเฮียเลย เวียน
เชมึงนั่นมึงไม่ได้เสียงกูพูดใช่ไหมตะเกียเออกูอะใส่หมอนมาแล้วเว้ย
มึงมึงว่ามึงจะมึง
อ้า ไม่โดไม่โด
ที่มึงว่าทองรอบนี้ได้อะไรดาบหรือตัวละคร
ไม่รู้ดูก่อน
หรือไทนาลี
ไปด่วนเดี๋ยวนี้ อ้า
<laughs> ดีว่ะ
แม่งไม่ต้องมีสูตร
ไปเลย
ชี้ <laughs> ทุกความเป็นจริงมันถูกลบล้างไปหมดแล้วเว้ย
ไม่เชื่อโว้ย
ทุกทฤษฎีถูกลบล้างไปหมดเลยเว้ย
ไปเลยสีทองแม่ง
ทอง
ไหนว่าทอง
<laughs> อาวุธด้วย
อย่างนี้ต้องใช้ตีนกด ตีนขวาเลยมาดิ
ไอ้เหี้ย
อ่าไอ้เหี้ยต้องออกให้กูได้
จะใช้ได้เหรอ
เอ๊ะบ้ามึง
ไม่ได้เห็นไหม
ไม่ไม่ตะกี้มึงใช้ตีนกดใช่ไหม
นี่ไง
เอ๊ะตะกี้ใช้ตีนยี่ตะกี้ใช้ตีนกดใช่ไหม
ใช้ลิ้น
อ่าฮะ
ใช้ลิ้น
เออใช้ลิ้นตใช้ลิ้นกดต่อเลย
โอ้ได้เลยลิ้นกด
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่ง
หลอมหลอมเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยอร่อยอร่อยกลมกลม
อ๋อไอ้เหี้ยกดไม่โดน
ลิ้นมันเป็นอะไรวะ
นั่นแหละมันต้องอย่างนั้น สีทองโอ้ม่วงอีมาเลย
ม่วงไอ้เหี้ยม่วงมาแต่ไกลเลยอะ
พี่ว่ามันต้องใช้ไตมันกดแล้วล่ะ
ควักอะไรกูเอามากดอะไรเหี้ย
<laughs>
โอ้ย
ไม่เน่
ก็ยัง
เทพเทพ
เทพไฟวะ
ยังดี
เทพไฟมาเยือน
ยังดียังดี
เออกู
เฮ้ยมือซ้ายกด
กูจะบอกว่า มันจะบอกว่าคุ้มได้ปะเพราะว่าแบบมึงได้
ครับ ขวาลายซ้ายอะปี
อ๋อ
กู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 ไม่ได้นับโลให้อะชิ
เรื่องของมึง
เออมึงกดไปกี่โล
กูก็ไม่
ไม่แคร์ไม่สนไม่สนใจใช้ศอกกด
ไม่กูก็ไม่ได้นับให้เหมือนกัน
พยายามมากเนาะ
ไปเลยสีทองม่วงไหม
ไม่ไม่ทอง
ทองแดงไอ้สัตว์
อันนี้มันเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
ธนูลัส เออเบต้าเบต้าม่วง มั้ง
ดำ
ไอ้สัส
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มามาเอาไปใส่ให้โยยได้ไงชี้
คิดในแง่ดีเข้าไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ต้อง
ดิ
ใช้หน้าผากกด
ไอ้เหี้ยสกปรกครบร่างกายที่เชี่ย ตีนปาก มือหน้าผากเลยครบ อร่อย
ไอ้ที่มันกดไม่โดนสักทีวะ
หัวล้าน
ร้านนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยกดไม่ได้
มันมันกดไม่ได้วะ
ไม่ชี้
<laughs>
พอมึงวางเมาส์มึงเลื่อนไง
เออดิได้แล้ว โอ
ท้อง้
เออได้จริงๆเว้ย ไม่ชีพยายามไปเพื่ออะไรวะ
ดู โอ้แถมมาสองตัว
อ๋
<laughs>
มึง
อ
มึงอีกแล้ว
โคตรเหี้ย
มึงอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยชี้ ดวงเหี้ย
แม่ง
ชี
ไปเลย
อีกสองสองรอบสุดท้ายนะชีนะ
มันจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
ไปเลยยังไงก็ท้องไอ้เหี้ย
เฮ้ย ใช้
ดูจากห่วงจุ้ย
ทอง
เฮีย
ไม่ไม่ทองแดง
ใช้ตูดกด โอ้ยไม่โดน
ชี รอบสุดท้ายไม่ไม่รอบสุดท้ายใช้ฮารัมกดเลย
มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่หัวมึง
รอบสุดรอบสุดท้ายใช้ฮารัมกดเลย
หัว
โอ้ยไม่โดน
เดี๋ยวมึงใช้ตูดกดจริงอะนะ
จริงดิสัตว์ อ้าวไม่ไม่โดนอีก
ไอ้
จำไว้
กูว่ากูจะ
ผู้ติดตามทุกท่านไม่ไม่ไม่แป๊บนึงเลยผู้ติดตามทุกท่านครับดูความอุบาทของเจ้าของช่องไว้นะครับ
เออนี่แหละ สีทองไปเลย
ทอง
มาทันที
การันตีเหี้ย
ไหน
กูขอร้องละ
ไป
นะ
ธนูไหมเพื่อน
ไม่ธนูเลยทั้งนั้นเลยไอ้โง่
เย่
ไม่ไม่เอ้ยกูนับแล้วการันตีของผมเว้ย
เฮ้ยแต่ก็มีลาสนะ
กูจะไม่เอาซีสามซีเฮียทั้งนั้นเลยกูไม่เอาทั้งนั้นเลยเฮีย
เฮ้ยอาวุธดิ
เอ้ยสุ่มสุ่มอีกรอบเลย
เผื่อชอบ
รอบเฮียอะไรไอ้สัตว์ ได้อีกรอบอ่ะ
ถ้าทองนะคือแบบมันจะกรี๊ดมาก
<laughs> ทองไม่ละมึง
ทองแด
นี่ทอง
ง
โอเคกูเกลี้ยง <laughs> กูเกลี้ยง
เฮ้ยที่ ที่ที่กูขอโทษไม่ได้มึงสุ่ม
ไอ้น้องโดโก ใครบอกมันหมด ยังไม่หมดเว้ย <laughs> มันยังไม่หมด
เอ้ยเออวะมันยังไม่หมด
กูยังมีอีกไอ้สัตว์
เจ้าอีกเรื่องไงล่ะ
เจ้าอีกเหรอ
มาแน่นอน
กูรอ <laughs>
รอบนี้
ดูความมัน มันจะมาไหมหรือหรือจะ
รอบนี้นะ ทุกคนฟังกูดีๆไม่ฟังกูดีๆทุกคน
มึงอยากได้คือ
กูจะได้
ทำไมนะครับท่านผู้ติดตามหรือท่านผู้ดูทุกท่านนะครับ
เฮ้ยรอบนี้มันกดรอบเดียวได้
ไม่ถ้าสักวันในชีดังขึ้นมานะครับชีพนี้จะเป็นตาบาปของมันนะฮะ
อ้าว โอเค กูมันอับปีจริงๆวะ
ไอ้เหี้ยทั้งดำทั้งเล็กทั้งเกลือ
ทั้งหมอยเยอะด้วย
<laughs> ตัดท่อนนี้ทิ้งตัดท่อนนี้ทิ้ง
ตื้อตื้อ
ทำไม YouTube ไม่เป็นเหมือนมาร์คซักเคอร์เบิร์กบ้างวะเอ้ยไม่เป็นเหมือนนี้ไม่เป็นเหมือนมาร์คบ้าง
ไม่ทุกคนเรายังเหลืออีกสองโล เรายังกดได้
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เพราะนั้นกูกดได้กี่ได้สัส เฮียเกินก็กดนิ้วก้อยไปเลย
い。今度は叩かないで。
ฮ่าฮ่าบายบาย
ไม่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  เฮ้ยภู
อ่า
ด้วยศักดิ์ศรีของนิ้วกลางของกูแล้ว นายคิดะต้องออกเชื่อกูไหม
ไม่เชื่อ
โอเคดีละไม่ต้องเชื่อกู เพราะมันจะเป็นแบบนี้ไงสัตว์
เออนายฮิดะจริงเว้ย
พอแล้วไอ้เหี้ย
นายฮิดะออฟเว้ย
แหม
ทองเว้ยแต่ไม่มาก
แต่คือชิงกันแล้วนี่สีอะไร
มันคือเกิดเองมันอะ ไม่
เฮ้ยชี้แต่มึงก็ได้โยอิมิยะเวอร์ชันหูสัตว์
โอ้ยมันข้าง มึงดูมันมึงดูมัน
สีอะไรวะ กดเลย
สี่สี่ไงเหี้ย
เองเลเซอร์อะสีอะไรไอสัตว์ หกไหมไม่หก ทำไมไม่ตีหกวะชิ
ทำไมไม่หกเหรอทำไมไม่หกเหรอเนี่ยทำไมไม่หกเหรอเนี่ย มึงดูนี่ดิ
เลเซอร์โอ้โหไอ้เหี้ยหนักกว่ากูอีก
หกไปไรน้อง
เชดเอาแล้วว่ะเพื่อน มูไอเต็มเลย
นี่ อย่างน้อยหลุดเลทกูก็ภูมิใจกับตัวนี้
พี่นาลีน้องน่ารัก
กูดูของกู
อนาถเฮ้ย
เฮ้ยตั้งร้อยเก้าสิบเลย ไว้ ซีหนึ่ง
ของกูมี
ฟุต ซี หนึ่ง
บทดาวคือด้วยมึงดูความอนาถ
ไม่ กูไม่กล้ากด วันนั้นปิดคลิปพอ